ครับ SOL USDT นะครับ ได้ราคาตรงนี้เลยนะครับเมื่อกี้เลย 116 นะครับ คิดว่ามันจะขึ้นไปที่ 118 อีกครั้งหนึ่งนะครับ 118 อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับฟิวเจอร์เปิดไปแล้วนะครับผมใช้เงินอยู่ทั้งหมดนะครับก็ 264 ดอลลาร์นะครับ 264 ดอลลาร์ ตอนนี้บวกอยู่ 13 ดอลนะครับ ทั้งหมดก็คือ 60 กว่า SOL Solana นะครับ ถ้าใช้เงินให้ได้ซื้อให้ได้ 60 SOL ประมาณ 200,000 กว่านะครับ 230,000 กว่าบาท แต่ผมใช้ leverage นะครับผม leverage 75 เท่านะครับ เข้าที่ราคาโซนนี้เลยนะครับ ผมล้างพอร์ตก็อยู่ประมาณสักโซน 113 นะครับผม แต่ตอนนี้ตลาดอยู่ตรงนี้บวก 4 ดอลนะครับ ดังนั้นแล้วผมคาดว่าจะทำกำไรแบบสั้นๆนะครับเพื่อนๆทำกำไรแบบสั้นๆนะครับ สั้นๆตรงนี้หมายความว่าถ้าขึ้นไปสัก 10 ดอลตรงนี้ผมก็ตั้งขายได้เลย หรือว่าผมตั้ง stop loss ไว้ได้เลยนะครับ เมื่อมันบวกไปข้างหน้า ผมจะตั้งไว้ว่าถ้าเกิดย้อนมาตรงนี้ช่วยขายให้ผมหน่อยได้ไหมอย่าให้ผมตันขาดทุนประมาณนี้นะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปครับหวังว่าถ้าเกิด Bitcoin rebound ขึ้นกลับไปนะครับ ตอนนี้มันย่อบ้างเป็นธรรมดานะครับผมย่อบ้างเป็นธรรมดานะครับเพราะต้องรอ time frame S4 ที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ นี่คือ time frame day หวังว่าตื่นมาเช้านะครับพรุ่งนี้จะปิดอยู่ประมาณสัก 44,000 โซนนี้แล้วก็แท่งใหม่เกิดขึ้น จะเป็นลักษณะซ้ายไปขวาแบบนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้เป็นการคาดเดาของผมเท่านั้นนะครับผมนะขอลุ้นกันต่อไปครับ หวังว่ามันจะขึ้นไปยาวๆนะครับ โอเคครับผม โอเคบวกอยู่ 6.63 ดอลนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งขายแล้วนะครับ ผมเอาเงินไว้กินกาแฟพรุ่งนี้สัก100กว่าบาทนะครับ เอาเงินไว้กินกาแฟพรุ่งนี้100กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวจะตั้งขายแล้วนะครับผม11526นะครับ11526ตอนนี้ต้นทุนผม11453นะครับ ผมจะเอา6 3 18 180หรือเปล่านะครับผมแค่สั้นๆประมาณ2นาทีนะครับ โอเคครับ ผมตั้งล็อกกำไรไว้ก่อนดีกว่านะครับ5ดอลก็พอนะครับ5ดอลก็พอนะครับ โอเค เดี๋ยวนะครับ5ดอลผมมาเครื่องคิดเลขก่อนนะครับ ตอนนี้3ดอล2ดอลแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูนิดนึงนะครับนิดนึง659 บิตคอยมีการย่อตัวจนเส้น S1 นะครับ แต่ S4 ยังไปไม่ถึง S4 สามารถขึ้นแตะตรงนี้ได้นะครับ 44,900 แล้วก็ Day 1 นะครับ ยืนอยู่เส้นแนวรับตรงนี้เลยก็ถูกต้องแล้ว Week อยู่ไหนจ๊ะ Week week weekly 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 ก็ลงมาเส้นรับเกือบเกือบใน week นะครับ ดังนั้นแล้วลุ้นกันต่อนะครับ หวังว่าจะขึ้นต่อได้นะครับผม โอเค time frame สั้นๆ มีการย้อยลงมานะครับ อีกรอบหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอากำไรก่อนนะครับ2ดอล3ดอลก็เอาก่อนนะครับ เดี๋ยวมันย้อนลงมานะครับเพราะตั้งใจไว้ว่าจะเอาประมาณสัก 200 บาทนะครับ200 บาทนะครับ200 บาทก็ 10 ดอลประมาณ300 กว่าบาทนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งกันแล้วนะครับ เราจะตั้งตามกำไรกันก่อนนะครับ SOL Solana นะครับ Solana time frame ผมจะดู time frame เล็กนิดหนึ่งนะครับเผื่อว่าเดี๋ยวแนวรับอยู่ที่ 11272 นะครับ ดังนั้นแล้วผมต้องกอบคู่ดูพร้อมกับ Bitcoin ด้วยนะครับ ถ้าเกิด Bitcoin ขึ้นเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ขายก่อนนะครับ เดี๋ยว Bitcoin ก็จะ take ไปที่ตรงนี้อีกครั้ง 43,900 นะครับ เพราะว่า time frame เล็กๆเนี่ยมันต้องย่อบ้างนะครับ เพราะมันขึ้นแรงมานะครับ S1 S4 S4 เนี่ย S4 ลงอีกนิดนึงแต่ Day 1ขึ้นนะครับ S1 ขึ้นนะครับพูดคือผมทำคลิปไปแล้วนะครับเพื่อนๆลองศึกษาดูนะครับผม ครับมีย้อยลงหรือเปล่านะครับ โอเคลบแล้วนะครับ ลบแล้วลบ2ดอลแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งขายแล้วนะครับเพื่อนๆ ผมจะตั้งขายที่ 11,116,500 นะครับ 116.500 นะครับ โอเค ตั้งขาย 500 600 นะครับผมประมาณ 8 ดอลนะครับ โอเค 8 ดอลนะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะ ผมตั้งขายไปที่1111.6 นะครับ 11.6 11.6 เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ ตอนนี้เมื่อกี้ลบอยู่นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ จนเรียบร้อยแล้วครับผม แสดงว่าชนเรียบร้อยยังครับผม นิดหนึ่งเรียบร้อยครับ เนี่ยพุ่งขึ้นมาเลยครับเมื่อกี้116เนี่ย8 8ฝ่ามันรวบไปเลยนะครับพูดไปตามกัดคำเนี่ยวิ่งขึ้นแล้วเห็นไหมเมื่อผมไกลเสร็จปั๊บมันขึ้นแสกหน้าเลยเนี่ยมันขึ้นแสกหน้า แสดงว่าผมได้แล้วประมาณ 8 ดอลเมื่อกี้นะครับ8ดอลล็อกเก็บกำไร9พอร์ตแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าผมจะเปิดออเดอร์ต่อ โคตรภูมิใจเลยนะครับ <laughs> ยังลงมาไม่ถึงต้นทุนเนี่ย ผมพูดจากใจเลยคลิปนี้ผมโม้มันได้หลายวันเลยนะไอคลิปตัวเล็กๆไอคลิป600กว่าบาท700บาทเนี่ยมันทำกำไรขึ้นไป700-800ผมยังไม่ขายตอนนี้อยู่400กว่าดอลนะครับก็ต้นทุน711นะครับอีลอนเนี่ยผมมองว่าน่าจะน้องๆแต่ที่